สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ก็มาตัดผักคะน้าดอกนะคะ ไปส่งคุณลูกค้า นี่แม่อันนี้ ต้นใหญ่ๆนี่สะออนแฮงนี่ ป๊าด อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชึบ อือหือ
มันตายก็เป็นหรือเปล่า
อ้วนๆเลย
มันตายก็เป็นหรือเปล่า
มันเฒ่าแล้วเนาะ
อืม
มันหมดเวลากิน
อืม สมีแซ่บอยู่เนาะ
แม่นกำลังอ่อน นี่อันนี้แม่ คันบ่เอาใบออก มันสิเป็นหยังแม่
แล้วมันเป็นเพี้ย
ติ
เพี้ย
อือหือ ตัดผักคะน้านะคะ
ไงกระดอกกระเดียวใบก็ได้
ต้นมันใหญ่ใบมันก็ใหญ่แหละเนาะ อือหือ
นี่แหนงมันก็
สะออนผักคะน้านะคะ ก็จะมีทั้งแหนง เพราะว่ายอดแรกเราตัดไปแล้วนะคะ ยอดที่สองที่สามนี่ก็จะเป็นแหนงแล้วนะคะ มีแม่มิมมาตอมพร้อมเด้นี่ คุณน่ะ
มันตื่นแต่น้ำเกสรนะ
หืม ก้อนนี้ก็ใหญ่แม่ โอ้โห จะเต็มกระตาแล้วนะคะ จะเต็มกระตาแล้ว ทิ่มไว้มันก็สิเฒ่าเนาะแม่ ยอดนี่ นี่ อือหือ ป๊าดต้นนี่แม่ ป๊าดว่ามันต้นกล้วยแม่คือใหญ่กระโดกกระเดี่ยแท้นี่ สะออน ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บนะคะ จะไปผัดน้ำมันหอยก็ได้จ้า
มันเริ่มสีมัน
หรือจะเป็นเมนูอื่นๆก็ได้นะคะ สะออนแฮง รุ่นนี้ก็สิเป็นรุ่นแบบเกือบจะสุดท้ายแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ตัดไปหลายไปเกือบเบิดแล้วนะคะสำหรับยอดแรกเนาะก็สิเหลือแต่แบบเป็นแหนงแล้วนะคะ เป็นแหนงของต้นคะน้า อือหือ
มาดูก็เลือกเอาไป ปาน
เราก็ตัดไปเลยก็ได้แม่ไปเกินออเดอร์ก็ได้ เพราะว่ามันสิเฒ่าถิ่มก่อน
แม่นเหรอ
เราไปมัดเลย วางขายหน้าบ้านเลยก็ได้
เอาขายแจกพี่แจกน้องอย่างนี้ ไม่หรอก
ถ้าเหลือจั่งใดก็ ค่อยว่ากัน
ถ้าภาษาไทยมันก็ที่
ขายแน่แบ่งกินแน่นะคะ อือหือ4 นาทีแล้วคลิป ต้องทำเป็น2คลิปนะคะ อุ๊ยแม่ อันนี้บ่เอาตินี่
จากมันคือต้นใหญ่คักแท้
ต้นใหญ่คักก็เอาได้นี่ละ <laughs> เห็นอ้วนๆ
เนี่ย ได้มาตุ่นกระดอกกระเดียเถอะวะ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าภาคต่อ ตัดผักคะน้ากันจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ คุณแม่ขาโบกมือบ๊ายบายท่านผู้ชมนะคะ <laughs>
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ